เจมส์เจมส์จ๋ามาในนิตยสารหนึ่งลงมาแบบประมาณว่ายาย่าคว่ำบาตรเราแบบไม่ต่อบทไม่อะไรด้วยอย่างนี้
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
เออมีเห็นข่าวเห็นข่าวบ้างหรือยัง
ข่าวนี้ยังไม่ได้เห็นครับยังไม่ได้เห็นครับแต่ผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้มีแน่นอนครับแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยเพราะว่าพี่ญาญ่าก็น่ารักมากครับ
เออ เห็นเขาบอกว่าผู้ใหญ่ถึงขั้นเรียกยาย่าเข้าไปคุย
โอ้โหอันนี้ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าพี่ญาญ่าน่ารักมากๆเพราะว่าอยู่ในกองก็เล่นกันครับก็คุยกันแล้วก็สนิทกันสนิทกันครับ
สนิทขนาดไหนคะกับญาญ่า
แล้วงง
ก็สนิทค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าอยู่กันมาตั้งปีหนึ่งแล้วครับก็คุยคุยเล่นคุยอะไรด้วยครับใช่
งงไหมคะ
เออทำไมข่าวนี้ถึงออกมาอย่างนี้
ก็แอบงงนิดๆครับเอานิดๆครับแต่ว่าก็คงคงไม่ได้กังวลอะไรมากมายครับเพราะว่าเราก็เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มันเป็นเพราะฝีมือการแสดงของเราตอนนี้หรือเปล่าที่ยังก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาทำให้เกิดข่าว
ก็ก็คงไม่ใช่หรอกมั้งครับใช่หรอกครับเพราะว่าจริงๆคือมันน่าจะเป็นข่าวที่เอ่อ คือคือจริงๆแล้วตัวตัวของญาญ่าเองเขาเขาก็น่ารักนะครับ
นอยไหมคะพอได้ยินแบบนี้แบบถูกนางเอกคว่ำบาตรเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ถึงกับนอยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ก็มันก็เป็นก็มันก็มันมันก็จริงๆอะครับว่าว่าพี่ญาญ่าก็น่ารักผมก็เลยผมผมผมก็เลยยังยังไม่ค่อยได้รู้สึกอะไร
กลัวคนจะมองว่ายาย่าแบบเออไม่รับเราแบบไม่ดีในแง่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ ถามว่าแบบนั้นไหม ยังไงนะครับ
<laughs> กลัวแบบว่าคนอื่นจะมองว่ายาย่าแบบเอาไม่ดีอะไรอย่างนี้ไหมแบบแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมว่าจริงๆแล้วแฟนแฟนคลับผมเองกับแฟนคลับของของของพี่ย่าเองเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคือเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยครับผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
กับละครที่ถ่ายไปถึงไหนแล้วคะเจมส์
ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับเดือนกุมภานี่แหละครับเดือนความรักก็จะปิดกล้องแล้วครับเราก็จะได้เห็นเดือนต่อไปเนี่ยแหละครับ
มีมีละครต่อเนื่องเลยไหมคะ
ก็เดี๋ยวอีกอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นปฏิวัติลัดดาครับที่ปิดเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องถ่ายเรื่องนึงต่อไปเลยกับเบลล่าครับ
อ่ะอย่างอย่างเรื่องที่บอกว่าข่าวว่าอ่ายาย่าไม่คุยด้วยเรื่องเนี้ยตอนกองเนี่ยอย่างถ้าเจอยาย่าครั้งหน้าจะมีการพูดคุยเรื่องข่าวกันไหมคะว่าเอ้ยเนี่ยมันมีข่าวนี้ออกมานะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะคุยหรือเปล่าครับเพราะว่า ไม่รู้จะจะจะจำได้เปล่า <laughs> แต่จริงๆแล้วก็เดี๋ยวก็ได้เจอกันมั้งครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้เจอกันแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปไปไปละครละครด้วยกัน
อ่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะน้องคือมีข่าวว่าเราแบบหน้าคางเปลี่ยนไปทุกครั้งที่แบบว่ากลับมาจากรูปเปรียบเทียบอะไรเงี้ย
ครับช่วงนี้ก็หน้าเปลี่ยนไปเยอะครับเพราะว่าผอมลงไปเยอะพอสมควรครับจากที่เห็นผมอ้วนๆตอนนี้ก็เริ่มออกกลับมาออกกำลังกายครับเพราะว่ามีทั้งคอนเสิร์ตด้วยมีทั้งอะไรด้วยก็เลยเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยฟิตร่างกายไปเลยทีเดียวครับก็เลย
ลงไปกี่โลคะเนี่ย
ไม่คือไม่คือไม่ได้วัดน้ำน้ำหนักครับแต่รู้แน่ๆก็คือว่าผอมลงไปเยอะพอสมควรครับ
เจมส์ค่อนข้างซีเรียสไหมครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนโดนขยี้ค่อนข้างบ่อยมาก
เออเรื่องหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำจริงๆอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมครับก็เป็นตามฤดูกาลครับถ้าเกิดว่าฤดูกาลไหนกินเยอะก็คงจะหน้าเปลี่ยนไปทางกลมครับถ้าเกิดว่าหน้าไหนกินน้อยๆก็จะเป็นไปทางแหลมๆนิดนึง
จะฟิตไว้สำหรับ summer ป่ะคะเจมส์
<laughs> จริงๆแล้วปีนี้ก็มี plan ว่าอยากจะ ออกกำลังกายให้หุ่นดีด้วยครับ
อืม
ใช่ปีนี้ปีนี้คิดไว้คิดไว้ครับแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ
อืมหรือว่ามี plan ไว้ถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้
ไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้มีครับก็เป็นแบบว่าอยากจะหุ่นดีเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยืนยันเนาะว่าไม่ได้ผ่านมีดหมอมาเลย
หรือว่าจะมีขึ้นมาขนาดไหนครับเจมส์
ครับ
ยืนยันว่าแบบไม่มีการแบบศัลยกรรมศัลยกรรมเลยตรงคาง
ไม่ได้มีไม่ได้มีครับครับ
หรือว่าปีนี้จะมีถ่ายเซ็กซี่
ไม่ได้มีถ่ายเซ็กซี่ครับไม่ได้ถ่ายเซ็กซี่ครับก็อยากแค่ออกกำลังกายให้ให้สุขภาพดีครับ
พี่ปิ๊กเขาห่วงหรือเปล่า
แต่พี่ได้ แต่พี่ได้กล้ามขึ้นเลยไหมเจมส์
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วถ้าอย่างกลัวอืมกลัวลุคเรากลัวลุคเราจะเปลี่ยนไปไหมอะถ้าเกิดว่ามีกล้องมีกล้าม
เท่ดี เท่ดีครับ เอ่อ ผมก็ยังคิดไม่ออกนะครับถ้าตัวเองมีกล้ามเราจะหน้าหน้าหน้าคือคือหน้าตาจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วไม่เคยมีกล้ามเลยนะมีกล้ามเนี่ยคงจะแปลกดีเหมือนกัน
เออ